ชวนอ่านวันละครั้งหนังสือเล่มสุดท้ายของนายตะวันสาระสำคัญการมีชีวิต วันอังคารที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เราชวนอ่านกันมา ถึงตอนคำภาษาบาลีที่คนไทยเข้าใจผิดวันละคำ วันนี้คำว่าอุเบกขา ซึ่งเป็นอีกคำหนึ่งที่ คนไทยเข้าใจผิดกันมาก พอเอาอุเบกขามาใช้ ก็เข้าใจ ไปเป็น เมินเฉย เฉยเมยเฉยชากันไปเสีย ทั้งที่ นักปราชญ์แต่โบราณ ท่านแปลว่าวางเฉย แต่คนไทยไปเข้าใจว่า เมินเฉย เฉยเมย เฉยชา ไม่รู้ไม่ชี้ ไม่เอาเรื่อง ไม่เอาราว อย่างนี้แหละเป็นความเข้าใจผิดไปเลย เราต้อง ทิ้งคำว่า เมินเฉย เฉยเมย เฉยชา ไม่รู้ไม่ชี้ อันนั้นไปเสียแบบนั้นไม่ใช่อุเบกขา เพราะว่าเป็นอกุศลธรรม ความไม่เอาใจใส่นั่นเป็นอกุศลธรรม แต่อุเบกขาเป็นความเอาใจใส่ เป็นกุศลธรรม นักปราชญ์ท่านแปลว่าวางเฉยนะมันถูกแล้ว แต่คนไทยเข้าใจผิดไปเอง ทีนี้เราจะเข้าใจคำว่าวางเฉยได้อย่างถูกต้อง มีตัวอย่าง คือจิตของพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์นั่นเอง เราต้องดูตรงนี้ ไม่มีพ่อแม่ดีๆคนไหนที่จะไป เมินเฉย เฉยเมยเฉยชากับลูกได้จริงไหม แต่วางเฉยได้ คืออยู่นิ่งๆ เพื่อจะไม่เข้าไปก้าวก่าย ลูกหลานของตนได้ อันเนี้ยมันเป็นวางเฉย แต่เป็นการวางเฉยแบบรอจังหวะ ที่จะเข้าไปช่วยเหลือเมื่อ สมควรช่วยเหลือ สนับสนุนเมื่อสมควรสนับสนุน พลอยยินดีเมื่อสมควรจะพลอยยินดี ก็คือรอเวลา เมตตากรุณามุทิตาอย่างเหมาะสมนั่นเอง เพราะนั้น อุเบกขาที่พระพุทธเจ้าสอนนั่นคืออุเบกขาที่มากำกับ ธรรมะข้อก่อนๆ อย่าง ในพรหมวิหารธรรมนี้ก็ มาคอยกำกับ เมตตากรุณามุทิตาให้มันเหมาะสม นี่คืออย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจให้มันถูกต้อง โดยศัพท์อุเบกขาก็มาจาก อุปบทหน้าอิกขธาตุ อุปะนี่คือเข้าไป อิกขะคือดูคือเห็นคือรู้ เพราะฉะนั้นอุเบกขาก็แปลว่าเข้าไปดูรู้เห็นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ เมินเฉย หรือเฉยเมยเฉยชา แน่ๆ แต่ว่าที่ท่านแปลว่าวางเฉยนั้นก็ คือ นิ่งเอาไว้รอจังหวะอย่างนี้ นี่เข้าใจใหม่เสียให้ถูก ทีนี้แม้แต่อุเบกขาที่มาในที่อื่น เช่นมาในเวทนา สุขทุกข์อุเบกขา อันนี้อุเบกขาในเวทนานั้น คำเดิมคือคำว่าอทุกขมสุข ได้แก่ เวทนาที่ไม่สุขไม่ทุกข์ ก็เป็นอุเบกขา จะแปลตามศัพท์จริงๆก็อันเดียวกันนั่นแหละ คือรอจังหวะ ที่จะพ้นจากทุกข์ที่จะมีความสุขอย่างเหมาะสม นี่คืออุเบกขาในเวทนาก็มาจากคำว่าอทุกขมสุขเวทนา ทีนี้อุเบกขาในองค์ฌาน ปีติสุขอุเบกขา อุเบกขาตัวนั้นก็หมายถึงเอกคตา เอกคตารมณ์คืออารมณ์ชั้นเลิศหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นผลมาจากการฝึกจิตจนกระทั่งจิตสามารถนิ่งได้ อย่างเลิศเพียงอย่างเดียว ถ้าจะดูให้เข้าใจง่ายๆก็เหมือนกับ คนที่ฝึกยิงธนูยิงปืน เขาก็จะมีอารมณ์นิ่งอย่างเดียวเพื่อจะยิงให้ตรงเป้าหมาย แบบนั้นแหละคืออุเบกขาในฌาน เป็นอุเบกขา ที่ มีคำเต็มว่าเอกคตารมณ์นะครับ